ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเดย์ Channel นะคะ อร่อยไหมลูก <laughs> น้องมุกตากินข้าวเช้า จะไปโรงเรียนแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ มีการดบนมดบข้าวนะคะ เซอร์ไพรส์นะคะ เช้านี้เรามีข้าวนะคะ ข้าวใหม่ด้วยนะคะ จากแม่ดาแฟมิลี่นะคะ ได้มาให้เรานะคะ แบบเร็วด่วนมากเลยค่ะแอลทำคลิปไม่ทันเลยค่ะนะเลยก็เลย ถ่ายรูปไม่ทันเนาะนะคะ ขอทำคลิปขอบคุณแม่ดาแฟมิลี่นะคะสำหรับข้าวหนึ่งกระสอบนะคะ ข้าวใหม่นะคะว้าวได้กินข้าวใหม่แล้ววันนี้เนาะนะคะ นะคะ เราไปดูอีกอันนึง หลังจากที่ได้ข้าวแล้วนะคะ ดีเดย์ก็นะคะ ว้าได้เจ้ากรุงมาเหรอ เจ้ากรุงไกเซอร์เอานอนไปสายสามของยาเนี่ย อ๋อออกแล้ว อันนี้ก็ได้จากที่ไหนมาอีก
ครับผมแม่ดา
ไปขโมยมาจากไหน อ๋อได้จากแม่ดานะคะแฟมิลี่นะคะ บอกว่าที่บ้านมีกรุงไกเซอร์เหมือนกันนะคะ เราก็เลย ตามไปดูนะคะ ไปฉุดรั้งได้มาหนึ่งต้นสองต้นนะคะ นะคะ อันนี้เรามาปลูกสวยงามนะคะเพื่อความสวยงาม ที่บ้านเราเนาะนะคะ ค่ะนะคะ ทุกอย่างเราจะเก็บสะสมทุกสายพันธุ์นะคะ ให้ได้เยอะที่สุดนะคะ เก็บเลี้ยงไว้ดูเล่นนะคะ <laughs> นะคะ เป็นกิจกรรมครอบครัวของเรานะคะ เล็กๆนะคะ นะคะ ยามว่างนะคะ ไว้ดูไว้แยงนะคะ เห็นเพิ่นงามกะเพิ่นขึ้นเพิ่นงามเพิ่นแตกหน่อแตกกอก็ดีใจนะคะ ชื่นใจนะคะ ค่ะนะคะ อย่าง แบ่งดูหัวมันบ่มีดอก น่าจะมีหัวเดียว กับสองหัว บ้านอันหาเบิ่งเบิดคักแหละ อ๋อดีๆหายไปตั้งนานนะคะ ไปหาทั้งหมดตั้งนานนะคะ ได้มาสองต้นนะคะหนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อเนาะนะคะ เนี่ยนะคะ ยังไงก็นะคะ ขอขอบคุณแม่ดานะคะแฟมิลี่นะคะ ฝากช่องเพิ่นด้วยเด้อนะคะ ช่องเพิ่งเปิดใหม่นะคะ เพราะว่าช่องแรกโดนอะไรนะ ดีๆโดนแบนไปนะคะสำหรับแม่ดาก็เพิ่งเปิดช่องใหม่นะ ก็ขอให้ได้ยอด sub เร็วๆนะคะ FC เนาะนะคะ ช่วยไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่ดาแฟมิลี่ด้วยนะคะ เราก็มีเซอร์ไพรส์แต่เช้าค่ะสำหรับกรุงไกเซอร์กับข้าวหนึ่งกระสอบนะคะข้าวเหนียวเนาะนะคะ สีมาให้พ่อหมดเด้บ่แม่นว่าอันแปลข้าวเปลือกไปสีเอาเด้ค่ะนะคะ ก็ขอขอบคุณแม่ดาแฟมิลี่มากๆนะคะ
นะครับผมผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ค่ะเอาใส่อีกไหมนี่
นะครับผม ที่กกตูมเดียวครับผม นะครับผมก็ข้าวเนาะ
ค่ะ นะคะ
นะครับ ครับผม อันนี้ข้าวหนึ่งกระสอบแม่ดามาให้ไวมากนะครับผมแล้วก็แม่ดามีธุระไปส่งหลานเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะหลานไปโรงเรียนนะคะ
นะครับผม
เพิ่นก็มาไวไปไวอีหลีเนาะนะคะเราก็นะคะทำคลิปไม่ทันเลยค่ะนะคะต้อง
อ่า
ขอบคุณเลยเนาะนะคะ
ครับผม กราบขอบคุณนะครับผมกับคุณแม่ดาแฟมิลี่ด้วยนะครับผมที่ให้ข้าวนะครับผมมา
ค่ะ
หนึ่งกระสอบเนาะ
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็เจ้ากรุงไดเซอร์
ค่ะ
นะครับผม
2 ต้น
แม่แล้วนะครับผมเป็นหน่ออีกเนาะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะนะคะ
นะครับผมก็ขอให้แม่ดาสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ฝาก FC ด้วยนะครับผม ที่ติดตามช่อง DJ Channel เนาะนะครับผม
ค่ะ
ไปกดติดตามนะครับผมช่องแม่ดา
เข้าไปกด ค่ะ
Family นะครับผมด้วยนะครับเพราะว่าแม่ดาก็เปิดช่องใหม่เนาะ
ค่ะ
นะครับผม ยังไม่มีรายได้เหมือนกันเนาะนะครับผมช่วยแม่ดาด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ นะครับผมก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมสำหรับข้าวเนาะ นะครับ
ค่ะ 1กระสอบนะคะอุ้ยได้กินได้หลายวันเลยนะเนี่ยไม่ธรรมดานะคะ
ครับผม
ได้เป็นอาทิตย์เลยเนาะนะคะ
ครับ
อะไรเนี่ยนั่งรอกินข้าวกับน้องมุกตา <laughs> ตาม
ไปปลูกต่อ
มาไปปลูกต่อนะคะให้ครบ5นาทีเนาะนะคะตอนนี้ก็4นาทีกว่าแล้วเนาะ อันนี้ต้องเอาใส่ดินอีกเพิ่มอีกเนาะนะคะสำหรับกรุงไกเซอร์นะคะ
เอ้ยจักว่าสิฟ้าวเว้าไปเสียได้เลย ค่อยๆเว้าก็ได้ นะครับผมเราก็ ดินที่บ้านนี้แหละเนาะนะครับ ปลูกไปเรื่อยๆ
แล้วเอาแกบมาทำอะไรคะ
อันไหน
เมื่อเช้านี่เอาอะไรเอาขี้เลื่อยมาทำอะไรคะ
แกบอยู่เสย เรื่อย มันเก่ามานั่นนี่แหละมันบ่มีอันนั้นเด้ซะมันมีเปลือกมะพร้าวเด้ซะ
เละตุ้มเป๊ะ ไปกันเลย ตั้งดูดี ดูดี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 
เจ้ากรุงไบเซอร์นี่ทนแดดนะครับ เป็นบอนที่ทนแดดด้วย นะครับ
ตอนนี้เราก็เลี้ยงเยอะแล้วนะคะเลี้ยงไว้ดูเล่นเนาะนะคะ <laughs> นะคะ
เดี๋ยวหากระถางใส่อีก
ค่ะหากระถางใส่หน่อเนาะนะคะหน่อมันมีหน่อเล็กด้วย
ดีๆว่าจะปลูกสบาย
ตอนนี้นะคะที่บ้านเรา ต้นไม้ ตัวนี้เดี๋ยวจะขยายตรงนี้ด้วย สวยนะคะเพิ่งรดน้ำ ตรงนี้เราที่บ้านเรายังมีไม่เยอะนะคะ ต้นไม้เนาะนะคะ ยังไม่เยอะเลยค่ะนะคะ นี่ถุงดำๆนี้ไม่รู้อะไรนะยังไม่เกิดหน่ออยู่เนาะนะคะ <laughs> นะ อ่ะ หายไปไหนอีกแล้ว อุ้ยอันนี้เกิดหน่อขึ้นมาอีกแล้ว สวยเลยนะคะ มุมต้นไม้บ้านเรานะคะ เขียวชอุ่มพุ่มสวัยมีแต่ใบไม่มีเมล็ดนะ ไม่มีดอกด้วยเนาะนะคะตอนนี้นะคะก็ยังเขียวอยู่เลยนะคะ ว้าวต้นนี้ออกดอกเยอะเอาดอกใหญ่แล้วนะคะกำลังจะเบ่งบานแล้วค่ะต้นนี้นะคะ มีดอกด้วยนะคะ นะคะ หนูอย่าทำอย่างนั้นลูก อย่าไปคว้างให้หมากินสิ ค่ะนะคะ อันนี้เราน่าจะขยายใหม่นะคะเพราะว่ามันเริ่มเลื้อยแล้วเนาะนะคะพันธุ์นี้เริ่มเลื้อยแล้วค่ะนะคะ ต้องขยายใส่อีกกระถางหนึ่งนะคะของต้นไม้นะคะมันหลายสายพันธุ์เนาะนะคะตอนนี้นะคะ นะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดีเดย์ชาแนลด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ